สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอยพิเศษนะครับผม ประจำวันพฤหัสที่ สิบเก้า นะครับ ฮานอยพิเศษ สิบ แต้มมา สาม รอบติดครับ สิบ แต้มหรือ ศูนย์ แต้มนะครับ หก สี่ เก้า หนึ่ง เจ็ด สาม เหลือ สอง แปด ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ เนี่ย อะไรจะมา <laughs> สิบ แต้มตาม สิบ แต้มไหม ผมยังตามศูนย์อยู่นะครับ ยังตามศูนย์อยู่ เนาะหมายถึงว่าถ้าคนแต่ในเมื่อไม่เดินเนาะเบาๆแล้วกันครับ ไปเล่นหุ้นที่เดินก่อนแล้วกันนะ <laughs> เหมาะสำหรับคนเหมาะสำหรับคนชอบตามนะครับ เมื่อวาน เก้า เจ็ด สาม เจ็ด หก สิบ แต้ม สิบ แต้มพี่น้อง ตอนนี้ที่เดินอยู่ อะไรเดินอยู่ดีเลยนะ เก้า เดินมา สาม รอบติด วันนี้เดินสุดศูนย์ครับ ขารถขับวิ่งจะศูนย์ครับ ถ้าชอบแนวทางผมแล้วไม่อยากพลาดครับ กดติดตามไว้ครับ และถ้ามีโฆษณาครับดูให้ผมด้วยนะครับผม ลองเก้าครับ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า แล้วก็สี่เก้าครับ มัดเก้าเข้าไปครับ เก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์สี่ เก้าศูนย์หก เก้าศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์เก้า เก้าศูนย์ศูนย์ เก้าสี่เก้า เก้าสี่สี่ อันนี้เหมือนแทบจะเป็นชุดเดิมเมื่อวานนะพูดถึงนะ เมื่อวานหลักร้อยเก้ามาหลักร้อยเก้ามามีเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดไปคู่หน้า น่าจะมาวันนี้น่าจะมา มันเป็นไปไม่ได้ที่สิบแต้มจะไม่มาศูนย์เลยอ่ะสามรอบนะ แต่ทีนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับท่านแล้วกันเนาะ ชอบเด่นเล่นเด่นครับ ชอบตัวรองเล่นตัวรองครับ ส่วนถ้าเอ้ยไม่เอาเลยศูนย์ไม่มาที่เล่นเก้าก็ได้ ลองเล่นเก้าก็ได้นะครับ ถ้าเก้าก็เป็นเก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด ประมาณนี้เนาะ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ เดี๋ยวเจอกันในฮานอยปกติ ฮานอย วี ไอ พี ครับ เมื่อวานฮานอยปกติ หก ตัวรองมาเจาะสี่เก้าเก้าสี่นะครับ